สุขภาพพนักงานนะครับแต่เดิมเราก็จะสูดดมจากควันที่เราทำงานนะครับตอนนี้เราไม่ได้ดมควันนะครับ สันติโคตติ่งผู้จัดการแผนกคลังวัตถุดิบ บริษัท อีซึ่น แอนด์ โค จำกัดมหาชนครับ ธุรกิจของเรานะครับเราจะทำเกี่ยวกับสีอุตสาหกรรมนะครับเกี่ยวกับสีพ่นมอเตอร์ไซค์แล้วก็สี เคลือบบรรจุภัณฑ์นะครับของเราจะส่งทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศเราจะใช้รถโฟล์คลิฟต์ในการยกเคลื่อนย้ายเฉลี่ยต่อวันอยู่ที่ หกถึงเจ็ด ชั่วโมงต่อวันนะครับจำนวนพาเลทในการยกเคลื่อนย้ายนะครับในการรับสินค้าในการจ่ายสินค้าเข้าผลิตนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบพาเลทต่อวันนะครับ ของเรานะครับใช้สินค้าของ จี ที Mover นะครับก็จะมี Power Pallet ตันสอง สองคันนะครับ รถโฟล์คลิฟต์ไฟฟ้าสองตันครึ่งหนึ่งคันแล้วแล้วก็รถไฟฟ้าสามตันอีกหนึ่งคันครับ ข้อดีของตัว Power Pallet นะครับ หนึ่งจุดสอง ที่เรานำมาใช้งานนะครับมันก็จะช่วยผ่อนแรงในการทำงานของเรานะครับซึ่งเราก็จะ นำมาใช้ในยังคลังวัตถุดิบของเราแล้วก็ในส่วนของผลิตด้วยนะครับมันก็จะช่วยแรงผ่อนแรงในการทำงานนะครับส่วนรถโฟล์คลิฟต์ไฟฟ้า สองตันครึ่งนะครับเราก็ใช้อยู่นะครับแล้วก็จะมีสามตันนะครับรถโฟล์คลิฟต์ไฟฟ้านะครับสามตันกับสองตันครึ่งนะครับมันข้อดีของเขาก็จะเป็นเรื่องของความปลอดภัยนะครับเวลา คุณขยับตัวหรือลุกออกจากเบาะนะครับรถก็จะหยุดทำงานทันทีนะครับแล้วก็จะมีปุ่ม Emergency นะครับที่เป็นปุ่มฉุกเฉินหากเกิดอะไรขึ้นนะครับคุณสามารถกดปุ่มตัว Emergency นี้รถก็สามารถหยุดการทำงานเลยนะการดูแลรถโฟล์คลิฟต์ไฟฟ้านะครับก็ไม่ยากนะครับการดูแล ก็เพียงแค่ดูน้ำกลั่นนะครับของเราจะมีสองแบบคือดูน้ำกลั่นกับเป็นแบตมีเดียมนะครับคือชาร์จเต็มเร็วนะครับเพียงคุณดูนะครับขั้นตอนวิธีการชาร์จให้ถูกต้องตามคู่มือของรถนะครับแค่นั้นพอ ของเรานะครับเปลี่ยนมาใช้ไฟฟ้านะครับ แต่เดิมเราใช้น้ำมันนะครับเราเปลี่ยนมาใช้ไฟฟ้าก็จะลดในเรื่องของค่าใช้จ่าย นะครับเราไม่ได้ใช้น้ำมันเรามาใช้ไฟฟ้านะครับเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะครับเรื่องของฝุ่นเรื่องของควันนะครับ สุขภาพพนักงานนะครับแต่เดิมเราก็จะสูดดมจากควันที่เราทำงานนะครับตอนนี้เราไม่ได้ดมควันนะครับฝุ่นก็ลดน้อยลงนะครับ นึกอยากจะใช้โฟล์คลิฟต์ไฟฟ้าเมื่อใดให้นึกถึง จี ที Mover เท่านั้นครับ